สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะขอเวลาคุณเพียง 15 นาทีนะครับ เพื่อแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ครับจากทางโตโยต้าอย่าง All New Toyota Veloz ครับในทุกแง่มุมให้มากขึ้นแหละครับ ทุกเรื่องที่คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะฮะตามไปดูกันเลย มาว่ากันเรื่องไซส์ของตัวรถก่อนเลยนะครับ กับ All New Toyota Veloz คันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ ตัวไซส์ของรถนะครับจะอยู่ที่กว้างนะครับ 1,750 มิลลิเมตรนะครับ ยาว 4,475 มิลลิเมตรและสูง 1,700 มิลลิเมตรนะฮะ ตัวของฐานล้อครับก็อยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงาแบบนี้เลยฮะ เป็นรูปลักษณ์สามมิติอย่างนี้เลย ไฟหน้าแบบ LED พร้อมเส้นสายแบบ LED Light Guiding นะฮะ เปิดปิดได้อัตโนมัติ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential นะครับ หมายความว่ามันวิ่งได้นะฮะ มีไฟ Follow Me Home และ Leaving Home Lamp ให้ด้วย ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับ มีกรอบแบบสีดำอย่างนี้เลย มีแผ่นกันใต้ท้องรถสไตล์ crossover เลย ส่วนกันชนตรงนี้มีผสมกันระหว่างสีของตัวรถและสีดำครับ ด้านข้างของตัวรถครับจะมีเส้นสายของโครเมียมนะฮะ ลากตั้งแต่ด้านหน้าไปด้านหลังเลยแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็มีเหมือนกันนะฮะ และที่สำคัญครับ มีชิ้นวัสดุสีดำตรงนี้ให้ดูบึกบึนมากขึ้น เท่านั้นไม่พอครับ ตัวนี้กันกระแทกได้อีกด้วยครับ ซุ้มล้อมีขนาดใหญ่นะครับ ให้อารมณ์รถ SUV นะฮะ ล้อมีขนาด 17 นิ้วนะครับ มีแม็กซ์ลาย two-tone สีเงินและสีดำ ตัวยางเป็นขนาด 17 นิ้วนะฮะ 205/50 R17 นะฮะ ตัวนี้เนี่ยใส่มาเป็นของ Turanza นะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับ มีไฟเลี้ยวแบบ LED อยู่ตรงนี้นะฮะ มีกล้อง 1 ใน 4 ตัวที่ใช้ เป็นกล้องมองรอบคันครับ และที่สำคัญครับ มีไฟส่องสว่างบริเวณพื้นที่เรียกว่า foot lamp เวลาเราเปิดประตูอีกด้วยครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ ใช้เป็นแบบ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงครับ ส่วนด้านหลังครับ ใช้แบบคานแข็ง torsion beam และ coil spring พร้อมเหล็กกันโคลงเช่นเดียวกันครับ และที่สำคัญครับ ระบบห้ามล้อให้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะจ๊ะ ไฟท้ายทั้งแผงนี่นะครับเป็นแบบ LED Light Guiding ครับถึงแม้ว่าจะมีไฟเบรกแค่ตรงนี้แต่ยามค่ำคืนเมื่อเปิดไฟแล้ว ไฟทั้งดวงนี้จะติดเป็นแสงอันสวยงามเลยครับตรงนี้มีสปอยเลอร์ขนาดใหญ่นะครับไม่ออกสปอร์ตสักเท่าไหร่นะครับ บนหลังคามีเสาอากาศแบบคีบฉลามนะครับเสาอันนู้นไม่เกี่ยวนะอันนั้นเสาวอ ตรงนี้มีน้ำฉีดสำหรับกระจกหลังและมีไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้ครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับมีชายชุดแต่งด้านล่างที่จะทำให้รถเนี่ยดูเป็น crossover มากขึ้นนะฮะ และที่สำคัญมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ด้วยครับ Toyota Veloz เครื่อง 1,500 ซีซีรองรับน้ำมันได้สูงสุดที่ E20 ครับ ประตูท้ายของ Toyota Veloz เตะให้ตายยังไงก็ไม่ขึ้นเพราะมันไม่ใช่ประตูไฟฟ้า มันต้องเปิดด้วยปุ่มแบบนี้ Toyota Veloz เป็นรถแบบ3แถว7ที่นั่งที่นั่งคู่หน้านะครับจะเป็นเบาะผ้าผสมกับหนังสังเคราะห์เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ ตัวเบาะเป็นสีทูโทนเทาดำและที่สำคัญคือไม่ใช่ไฟฟ้าทั้งคู่ครับ ปรับมือทั้งหมดเลย แถว2ของ Toyota Veloz เป็นแบบพับได้ครับ 40 20 40 แบบนี้ นี่ หรือจะแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ นั่งสบาย แบบนี้หัวเหลือเยอะมากขาเหลือเยอะมาก แถว3นั่งได้ถ้าเพื่อนข้างหน้ามีน้ำใจขยับไปข้างหน้าอีกนิดนึง เพราะถ้าถอยหลังสุดแบบนี้นั่งไม่ได้ต้องขยับไปอีกนิดนึงไปด้วยกันขยับให้หน่อยนะรับรองว่านั่งได้ หัวเหลือนิดเดียวผมสูง172ขาติดตอนนี้แต่ถ้าขยับไปนั่งได้เบาะ เอนได้เยอะพอสมควรพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ EPS ปรับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออก สนุกเลย มาตรวัดเรืองแสง พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 7 นิ้ว หน้าจอสีสวยงามกราฟิกก็สวยงาม หน้าจอกลาง ระบบสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบนี้ กับ UI ที่ไม่สวยสักเท่าไหร่ รุ่นพรีเมียมให้ลำโพงมาทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะครับ ตัวรถมีกล้องแบบ Panoramic View Monitor นะครับ ส่องได้รอบคัน อันนี้เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นรอบคัน จะดูแบบนี้ก็ได้ จะดูแบบข้างรถอย่างนี้ก็ได้ ซ้ายขวาสะดวกมากๆ ถึงแม้ราคาไม่ถึงล้านนะครับ แต่มีแท่นชาร์จไร้สายให้อีกด้วยนะ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ แต่ไม่ได้แบ่งซ้ายขวา แถมกราฟิกก็ธรรมดาธรรมดาครับ รถมีกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ มีระบบ push start ให้ด้วย และกุญแจอันนี้ใช้เป็นระบบ Smart Entry เพื่อเข้ารถไม่ต้องกดปุ่มจับประตูปั๊บประตูปลดล็อกให้เอง และสิ่งนี้โคตรดีมีเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮให้อีกด้วย ดีกว่ารุ่นพี่อย่าง Corolla Cross เสียอีก มาครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของสมรรถนะของ All New Toyota Veloz กันดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่เรื่องของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ของ All New Toyota Veloz คันนี้นะครับ ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะฮะ ไม่มีเทอร์โบนะครับ ให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ 106 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 138 นิวตันเมตรนะฮะ ถ้าดูตามตัวเลขเนาะ คงมีข้อสงสัยว่าเครื่อง 1,500 106 แรงม้าพอเหรอ ถ้าถามว่าพอไหมมันก็พอแหละครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนรีบร้อนนะ ก็อาจจะไม่ทันใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าจากที่การทดสอบดูครั้งนี้นะครับ เครื่องยนต์ผนวกกับเกียร์ CVT 7 สปีดนะครับ เป็นกำลังที่แค่พอเพียงเนาะไม่ได้เหลือ ต้นดีกลางแผ่วปลายหายนะ เพราะว่าอะไรรถคันนี้คันใหญ่นะฮะ เครื่อง 1,500 ใช้ได้แค่พอเพียง ถามว่า ขึ้นเขาได้ไหมขึ้นได้นะครับ ถามว่าขับเรื่อยๆได้ไหมได้ แต่จะเอาปูดปาร์ตซิ่ง ไม่มี ช่วงล่างปรบมือ ยกนิ้ว ลัก นี่แบบนี้เลย ชอบมากนะครับ ช่วงล่างเซ็ตอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนุ่มนวลมาก แต่การเกาะถนนความนิ่งดีมากๆ โครงสร้าง TNGA โคตรดีพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ก็กลางๆ ไม่ได้ถึงกับว่องไวอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้คมอะไรมาก แต่มันดีตรงที่มันมีระบบ ช่วยดึง พวงมาลัยกลับมานะครับ ตัวระบบเนี้ยทำงานคู่กับตัว Lane Departure ก็คือพอออกนอกเลนปั๊บพวงมาลัยดึงกลับแล้วดึงดีด้วยนะครับ พูดเลยว่าดึงดีด้วยดึงแบบ น้ำหนักดีเลยตัวนี้ครับลักษณะการดึง วิศวกรอธิบายว่าเขาจะดึงความแรงของการดึงขึ้นอยู่กับความเร็วด้วย ถ้าเราขับเร็วมันก็จะดึงเบาถ้าเราขับช้ามันจะดึงแรงเพราะไม่งั้นถ้ามันดึงเท่าๆกันเนี่ยเวลาเราขับเร็วๆแล้วดึงเท่าตอน รถช้าเนี่ยมันจะแรงขึ้นมันจะทำให้รถหักเยอะเกินไปอะไรเงี้ย ถ้าเราขับเร็วๆมันจะดึงแผ่วถ้าเราขับช้าๆมันจะดึงแรงนะ เป็นประมาณนี้เนาะถ้าถามว่าโดยรวมตัวรถเครื่องยนต์ผสมช่วงล่างผสมกับพวงมาลัย ขับดีไหมขับดีนะครับทางไกลเงี้ยไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าคุณจะหวังมามุดใน ช่อง ตามเมืองอะไรเงี้ย ก็เหนื่อยหน่อย เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้ตอบสนองทันใจมากขนาดนั้นแต่ถ้าขับแบบครอบครัวตามสไตล์ของ Veloz นะฮะนั่งหลายๆคนใช้ได้เลยดีเลย นิ่งเนี่ยขับเร็วนะครับก็นิ่งเก็บเสียงดีนะครับ เครื่องอาจจะคำรามเยอะนะครับเพราะว่าแบกน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่ได้ส่งเสียงรบกวนอะไรมากมายข้อดีของ Veloz คือกว้างมิติ ใหญ่นะครับอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ เตือนเก่งมาก โดยเฉพาะระบบการออกนอกเลนชิดเส้นหน่อยเนี่ยยังไม่ทันเหยียบเลยนะเตือนแล้วเสียดายนะครับที่มันไม่มีระบบ Cruise Control หรือว่า Adaptive Cruise Control ถ้ามันมีก็จะช่วยในการขับต่างจังหวัดน่าจะดีกว่านี้อีกระบบที่ไม่มีคือระบบ Lane Tracing หรือควบคุมรถให้อยู่กลางเลนมีแต่เตือนการออกนอกเลนนะครับแล้วก็ ระบบดึงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติและอีกระบบหนึ่งที่มีก็คือตัว Blind Spot Monitoring นะฮะทำงานดีทำงานครบถ้วนทำงานไว ไม่ต้องห่วงเลยระบบเตือนการชนด้านหน้าก็ใช้ได้นะครับทำงานได้ไวตัวระบบ ป้องกันการใช้คันเร่งแบบผิดประเภทไม่ให้ผิดประเภทแบบผิดอะแบบผิดวิธี เหมือนกับเวลาเราจอดอยู่แล้วเราจะกดคันเร่งพุ่งเข้าหาเซเว่นอะไรเงี้ย มันก็มีให้โดยที่ มันจะหยุดให้อัตโนมัติเครื่องเสียงก็วิทยุฟังข่าว เอางี้ได้ป่ะไม่ได้เพาะไพเราะเพาะพิงอะไรช่อง USB แย่ ทำไมถึงไปอยู่ด้านซ้ายที่เป็นฝั่งคนนั่ง ไม่เข้าใจหน้าจอ8นิ้วระบบสัมผัสโอเค นะครับ แต่ UI ไม่สวยที่เหลืออย่างอื่นก็ภาพรวมคร่าวๆนะครับถือว่าดีในราคา 875,000 บาท ของตัวท็อปนะตัวพรีเมียม คุ้มถามผมคุ้มไหมคุ้มถ้าคุณบ้านคุณมี6คน7คน5คน รถคันใหญ่อัตราประหยัดเอาจริงๆยังไม่รู้นะ แต่ขับมา200กว่ากิโลเมตรแล้วก็เหยียบกันมาเนี่ย บอกขับ2คนสลับกันเนี่ย หน้าจอตอนนี้ขึ้น 13.5 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ไม่ได้แย่นะอย่างอื่น0 ถึง 100ยังไม่ได้ลองนะครับเอาไว้ยืมเดียว เดี๋ยวผมลองให้นะครับอัตราประหยัดในเมืองนอกเมืองเดี๋ยวผมลองให้ รอบนี้เอาเท่านี้ไปก่อนนะครับ แล้วถามว่าคุ้มไหม875คุ้มแต่ถามว่ามันครบเครื่องไหมมันยังไม่ครบเครื่องอย่างแรกเลยคือเครื่องยนต์สำหรับผมมันน้อยไปนิดนึงแต่ถ้า คุณเป็นคนขับเรื่อยๆไม่ได้ ต้องการซิ่งอะไรมากมายใช้ได้เลยแอร์โคตรเย็นนั่งตรงไหนก็เย็นบอกให้ ข้างหน้ามีแอร์กรอง PM 2.5 ได้ ข้างหลังก็มีแอร์ที่ควบคุมตัวพัดลมเองได้แถวสุดท้ายอาจจะไม่มีช่องแอร์แต่เย็นลองนั่งแล้วประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสถานีที่เราจะไปทดสอบกันเป็นยังไงบ้างครับ
Pedal Misoperation ก็คือ
รถ ครับขอโทษ
การเหยียบคันเร่งผิดวิธีก็คือมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้าไม่ว่ารถหรือว่ากำแพง ระบบตรวจสอบเจอระบบจะทำการตัดการส่งกำลังแล้วเบรกให้
อ่ะ
เซเว่นเซเว่นที่ว่าข้างหน้าคือเซเว่น
วิธีการทดสอบเราต้องแกล้งเหมือนเราเหยียบผิดเหยียบผิดคือ พอปล่อยเบรกนะเหยียบคันเร่งเต็มร้อยนะต้องร้อยนะ
ร้อยเลยเหรอโอเค
ร้อยเลย พร้อมนะครับ3 2 1ปึ้งร้อย
เฮ้ย
โอ้โห
เบรกเอง
ผมเบรกฮะแต่มันเขาร้องเตือน
ที่เสียงอืดนะครับ ระบบเบรกให้แล้ว
อ๋อ
มันทำใจค่อนข้างยากถูกไหม
คือรถไม่ไปเลยทันทีฮะท่านผู้ชมครับ
ใช่ ใช่
อันนี้คือบรรยากาศนะฮะ ดูกันทั่วๆนะฮะนี่เลยนั่งเต็มพิกัดนะฮะ7ที่นั่งนะครับทุกคนนะฮะแล้วเราจะมาดูกันนะฮะว่าเราจะขึ้นเนิน ระดับ12องศานะครับ ได้ ยังไงนะฮะ
12 จอดครับ
12 โอ้โห
สมมุติจอดนะครับ
13
13 นะครับ อยู่ประมาณ 12 13 ออกตัวใหม่
โอ้
นะครับ
ดูรอบเครื่องนะฮะ 2,400 2,500นะ
5
ใช่ครับ ขึ้นไหวครับ
เฮ้ยอ๋อ
ที่ความชัน 13 นะครับ 12 13 องศา
โหนี่นั่งเต็มคันนะ
นี่คือครอบครัวตัวกลมนะฮะถ้าครอบครัวจริงมันอาจจะไม่ขนาดนี้นะฮะ
คือผมว่าน่าจะประมาณนี้เลยนะเพราะรวมกับสัมภาระอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ คือเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมีการปรับปรุงให้มีแรงม้ามากขึ้นนะครับ ให้ ออกตัวดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ส่วนเกียร์อันนี้เป็นเกียร์ใหม่นะครับ
ย้ำกันอีกรอบครับว่า All New Toyota Veloz คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 875,000 บาทนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ครับ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Premium ครับ ก็คือตัวท็อปเลยนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถไปลองเองได้ครับที่โชว์รูมโตโยต้าทุกสาขา อย่าเชื่อเราทุกอย่างครับ เพราะว่าแต่ละคนจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน คุณต้องไปดูเองไปนั่งเองไปจับเองและที่สำคัญต้องลองขับเอง คุณถึงจะรู้ว่ารถคันนี้เนี่ย เหมาะสมกับคุณหรือเปล่า และมันคุ้มค่ากับคุณหรือไม่ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ 15 นาทีผ่านไป คุณน่าจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้ว ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิว 15 นาทีแบบนี้ หรือการพาชมรอบคันและสกู๊ปอื่นๆนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งนะฮะเพื่อคุณจะได้รับทราบทุกครั้งที่เรามีการอัปโหลดคลิปขึ้นไปใหม่ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลย ครั้งนี้ผมเอิร์ธหมดหน้าที่แล้ว ครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ